ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็มีกิจกรรมมาเลยนะครับ เป็นกิจกรรม pop-up นะครับท่านผู้ชมนะ เติมครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรสุดคุ้มนะครับ รับไปเลยนะครับ Airport กับ ice wall นะครับท่านผู้ชมนะ เพียงแค่คุณเติม สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็รับไปเลยนะครับ Airport นะครับ สุดเท่นะครับ แหกเครื่องร่อนอันนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ เท่นะ เป็นมังกรไฟนะครับท่านผู้ชมนะ เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ถ้าเติมอีก สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ก็รับไปเลยนะครับ เป็น ice wall ตัวนี้นะครับ ice wall ไฟนะครับ นะครับ เติมเพชร เติมเพชรแล้ว แล้วก็ แล้วก็เอาเพชรนะครับ ไปสุ่มกับ ปืนอัพเวลเจ็ดได้อีกนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถือว่าคุ้มนะ นะครับ นี่ นี่นะครับ รับไปเลยนะครับ ฟรีๆนะครับ ถ้าเติมนะครับ เวลาจับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนะ รวมกันก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ถ้าเติมทั้งหมดเนี่ยรวมกันก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับท่านผู้ชมนะ หมดเขตวันที่สองนะครับ สอง เอ๊ะ เลิกระยะเวลากิจกรรมก็สองถึงสี่ตุลานี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอเค เราไปดูกิจกรรมต่อไปกันดีกว่านะครับท่านผู้ชม ก็นี่เลยนะครับ เป็นกิจกรรมที่สองนะครับ ของเรานะครับท่านผู้ชมนะ เป็นปืนอัพเวลนั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลย เปิดมานะครับก็ อลังการงานสร้างนะครับท่านผู้ชมนะ กี่รอบดูกี่รอบก็เท่นะครับท่านผู้ชมนะ เราไปดูที่โมเดลกันบ้างนะครับท่านผู้ชมนะ โมเดลแรกก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะ damage หนึ่งนะครับ แต่อัตราหนึ่งนะครับ อัตราการยิงหนึ่ง ความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้คือยังไม่มีอะไรนะโล้นๆไปเลย พอสุดท้ายอันต่อไปจะมีป้ายชื่อแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ แต่อัตราค่าสนามของเขาก็ยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม อันนี้เริ่มเขาเริ่มเขียนมาแล้วนะครับ ว่าสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงนะครับท่านผู้ชม กับ ice wall วู้ ice wall ก็ยิงแรงขึ้นสิ ยิงทีเนี่ยน่าจะทะลุครับ ice wall น่าจะแตกเร็วนะครับ ประมาณเวลสามนะนะ พอมาเวลสี่เริ่มมีเอฟเฟกต์ปืนเลยนะ เอฟเฟกต์ แล้วก็โหคราวนี้เพิ่ม damage แล้วอ่ะท่านผู้ชม damage สองนะครับ อัตราการยิงกับความ reload ยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นี่แล้วก็มีนี่นะครับ เป็นเรียกว่าอะไรอะ ออร่านะครับ ออร่าตอนตายนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นมังกรคำรามออกมาจากตัวนะครับ นี่แล้วก็จะสร้างความระบบกระบอกปืนด้วยนะครับ มีไฟขึ้นมานะครับ พอมาเวลหกนะครับท่านผู้ชมนะ เวลหกค่าสถานะก็ยังเหมือนเดิมอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมนะ แต่เปลี่ยนตรงโมเดลนะครับท่านผู้ชม โมเดลใหม่นะครับ กับ ability อะไรเนี่ยแหละนะ ก็ปลดล็อก ability แล้วนะอันนี้ พอมาเวลเจ็ดทั้งนั้นแหละสุดจัดนะครับเวลเจ็ด บอกเลยถ้าไปโซนฟรีตากันแบบรัวๆแน่นอนนะครับ ถ้าเต้น ทุ่มกับพื้นแล้วก็ นี่ออกมาคำรามแล้วก็ ลูบหัวไปหนึ่งที ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแบบ ถ้าผมว่าน่าจะหมดตู้นะครับท่านผู้ชมนะ รวมกันเก้าเก้าน่าจะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพนนะครับ ถ้าหมดตู้นะ อืม มีกับมี เอ็ม พี สี่สิบ นะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีกล่องดวงใจนะครับท่านผู้ชมนะ กล่องดวงใจของมังกรนะ เป็นเซตเลยนะท่านผู้ชมนะ จี เอ็ม เขาแจกให้แบบเป็นเซตเลยนะ เป็นเซตของ อัพเวลเจ็ดเลย กล่องดวงใจ เปลวไฟของชิ้นที่จะหลอมเจ้าทั้งเป็น ชื่อฉายาเขานะ แล้วก็มีโทเค็น แล้วสุดท้ายก็อันนี้ก็สำคัญนะครับสำหรับพวกเราก็คือกระเป๋า นี่นะครับ เป็นกระเป๋ามังกรมีแบบ ไฟคำรามเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเช่ยังหล่อ ยังเลยท่อหล่อเท่เลย ก็โอเคนะครับ จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะ เราก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวชุดนะครับ เป็นชุด comeback นะครับ โอเคนะครับ มันเป็น comeback นะครับท่านผู้ชมนะ เป็นชุดไอเนี้ย มีทั้งหมด ห้าชิ้นครับ เสื้อกางเกงรองเท้านะครับ แล้วก็ทรงผม แล้วก็หน้ากากนะครับท่านผู้ชม ก็กดรับไปเลยนะ สวมใส่ นะ แล้วก็จะมีอีกอย่างนะครับ ที่จะรีวิวนะครับท่านผู้ชมนะ นั่นก็คือคู่หูนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ เป็นคู่หู นี่เลยนะครับ เป็นคู่หูของตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปรีวิวพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม นี่พออยู่หน้าล็อบบี้ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชม ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ ไป อยู่กันในเกมเลยนะครับชม ไปรับชมคลิปกันเลยนะ ก็อยู่กันในคลิปอยู่กันในโหมดโดดร่มกันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ เราลงไหนกันดี ลงนี่กันกันโหใส่คู่กับกระเป๋าโคตรเข้าเลยนะครับ นี่นะครับ คู่หูก็ปินล่อนนี่ โอ้เพื่ออะไร ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง
Double kill.
ไม่น่าจะมีละ ผมต้องตัดกำลังเขาก่อนนะท่านผู้ชม ใช้ เอ เอ็น ดีกว่า นะ หัวแตก
Triple kill.
กดไลค์ให้เลย เฮ้ยสกาดี สกาก็ได้อยู่ ผมลืมบอกระยะเวลากิจกรรมของกิจกรรมอัพเวลไปนะครับ มันมา มันมี ระยะเวลากิจกรรมของเขานะครับ ก็ประมาณยี่สิบแปดนะครับ ระยะเวลาถึงยี่สิบแปดนะ ตั้งแต่วันนี้ถึงยี่สิบแปด ผมลืมบอกไปนะครับ ขออภัยด้วย
Quadra kill.
เดี๋ยวเราไปตามล่าหาคนก่อน ต่อเลย ผมขอไม่ใช้มีด เอ้ย ระยะอาวุธระยะประชิด เจอ ร่วง
Dominating.
มันไม่เข้าหัวเลย กระสุนซองน่าจะเยอะเกินไปแล้ว หรือว่าผมจะกลับมาใช้ เอ เอ็น ดีกว่า ใช้ เอ เอ็น ดีกว่า เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนาะคุณผู้ชม ขอใช้ปืน skin ปืนเฮ้ยขอใช้ เอ เอ็น ดีกว่า นี่นะครับอันนี้ก็คือชุดนั่นเอง โอ้โอ้โอ้
Unstoppable!
โหแดงเผือก เอ้ยไม่ใช่แดงเผือก
Rampage!
Rampage ดูซิว่าผมจะฆ่าได้กี่คิว เดินมาสักกิโลกว่ายังไม่เจอคนแล้ว เออเออ
Killing spree!
แตก กดไลค์ แม่เหมือนจัดวางนะครับ กดไลค์ให้เลย
Killing spree!
ไปเม็ดสองเม็ดไป อืม ลืมเปิดแสงมองไม่ค่อยเห็นเลย ใช่คนคน
Killing spree!
โอ้
Killing spree!
มันไม่ได้ใส่ มันใส่เก็บเสียงไม่ได้นี่หว่า ถ้าใส่เก็บเสียงได้โคตรมัน ผมจะบอกไว้ให้ เชี่ยเจอคน กระสุนนี่ล่องมาเลย เอ้าหัวเต็มเม็ดไปดิ
Killing spree.
ไม่รู้ว่าใช่คนที่ มันยิงผมหรือเปล่าเมื่อกี้ เช็ดที่ หัวแตกหนึ่ง แตกสอง
Killing spree. Killing spree.
เชี่ยยังโหด อุ้ยเกือบแตก แม่งเจ็บสัตว์ เช็ดแค่ โอ้สิบสี่คิวครับได้สิบสี่คิว สี่คิว damage สามพันสามร้อยเฮ้ย เออสามพันสามร้อยนะครับหกสิบ ก็แบบสุดๆไปเลย นะ อ๋อ ก็ ไปแล้วคลิปนี้ เกือบแตกนะครับทำให้แบบหัวเฮ้ยหมวกเกือบแตกเมื่อกี้ท่านผู้ชม บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม เป็นไปได้ไงวะ
ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบ